สบายดี่านผู้สมและฐานผู้ทีบ่บ่ได้ชมพข้าพเจ้าทรัพ์สิสนรายงานข่าวมหาหอดแล้ววัคซีนส่วยเหลือจากสอป,ปจีนในตอนแรกของวันที่17พฤศจิกงพันเติผ่านมานี้รัฐมนตรีแห่งสอปปลาวได้ต้อนหับเอาวัคซีนจากสอป,ปจีนหอบใหม่จํานวน1ล้านกว่าโดสที่สนามบินสากลวัดไตนครหลวงเียงจันทน์ ในการสวยเหลือของซปปจีนในครั้งนี้แมนเพิ่นบ่ได้สวยเหลือฟิฟีแต่เพิ่นสวยเหลือลาลาวัคซีนจำนวนดังกล่าวจะถึกนำไสให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือนำไส่กับประสชะนในซปโปลาวให้บรรลุตามเป้าหมายเพื่อกาเกกียมารเปิดประเทศในไวไวนี้